ที่รัก เรามักจะมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์มากเกินไปก่อนที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตัวอย่างเช่น มาเตรียมตัวสอบเราอาจหมกมุ่นอยู่กับการได้คะแนนดี หรือเมื่อเริ่มต้นทำธุรกิจเราอาจจะดออยู่กับการหาเงินให้ได้มากๆ แม้ว่าผลลัพธ์จะสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือแรงจูงใจ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เราควรทบทวนว่าเหตุใดเราจึงตั้งใจจะทำบางสิ่งและแก่นแท้ของความตั้งใจนั้นคืออะไรถ้าแรงจูงใจของเราไม่บริสุทธิ์ไม่ว่าผลลัพธ์จะดีเพียงใดมันก็จะนำไปสู่ความปรารถนาที่บิดเบี้ยวและทิศทางที่ผิดพลาด ใน2 ซามูเอล 24 1 กษัตริย์ดาวิดสั่งให้ทำการสำมะโนประชากรทั่วอิสราเอลดูเผินๆการสำมะโนอาจดูเหมือนเป็นการกระทำที่ชอบธรรมเพื่อบริหารจัดการชาติให้ดีแต่การสำมะโนของดาวิดไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพียงแค่นับจำนวนประชากรมันเกิดจากความเย่อหยิ่งในใจของเขาและความปรารถนาที่จะแสดงถึงพลังของตนเองแทนที่จะพึ่งพาพระเจ้าแรงจูงใจของเขาคือความเย่อหยิ่งและการยกย่องตัวเองพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยในสิ่งนี้และในที่สุดการเลือกนี้ก็นำความทุกข์ทรมานมาสู่อิสราเอล เราอาศัยอยู่ในโลกที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเลขจำนวนผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียยอดเงินในบัญชีคะแนนสอบตำแหน่งงานเราพยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผ่านสิ่งเหล่านี้แต่ถ้าแรงจูงใจในการแสวงหาสิ่งเหล่านี้คือฉันอยากแสดงว่าฉันดีกว่าหรือฉันอยากก้าวนำหน้าคนอื่นในที่สุดเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าและว่างเปล่าเช่นเดียวกับดาวิดแรงจูงใจที่ผิดจะนำเราไปสู่เส้นทางที่ผิด แต่พระเยซูคริสต์ทรงดำเนินชีวิตที่ตรงกันข้ามกับสิ่งนี้แรงจูงใจของพระเยซูที่เสด็จมายังโลกนี้คืออะไรแม้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์เสด็จมายังโลกนี้เพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและเพื่อรักเราพระเยซูทรงถ่อมพระองค์และเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แม้กระทั่งยอมตายบนไม้กางเขน การเชื่อฟังที่สมบูรณ์แบบของพระเยซูได้ชดใช้ความปรารถนาที่บิดเบี้ยวและความเย่อหยิ่งของเราเราไม่ใช่นักโทษของพลังและความปรารถนาของตัวเองอีกต่อไปในพระคริสต์เราได้รับการปลดปล่อยจากภาระของบาปและผ่านการเชื่อฟังของพระองค์เราได้รับการทำให้ถูกต้องต่อหน้าพระเจ้าบัดนี้แทนที่จะใช้ชีวิตด้วยพลังของเราเองเราสามารถใช้ชีวิตด้วยการเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระคริสต์ชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อยกย่องตัวเองอีกต่อไป แต่สามารถกลายเป็นช่องทางในการเผยพระสิริของพระคริสต์ เพื่อนๆทำไมไม่เริ่มต้นชีวิตที่มุ่งเน้นไปที่แรงจูงใจมากกว่าผลลัพธ์ล่ะเมื่อเรามอบศูนย์กลางของหัวใจให้แก่พระเจ้าและเริ่มต้นทุกสิ่งด้วยแรงจูงใจที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ชีวิตของเราจะกลายเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง